ฮะ สวัสดีครับผมตอนนี้บูมก็เดินมาหาลุงแล้วนะครับผมแนะนำเงินที่ FC มาบริจาคนะครับผม ครับผมลุงสวัสดีครับครับ
ครับ
อ๋อ
พี่เขาบอกเจ้ามาก
อันไหน
พอดีเลยครับ
โอ้เอาไหมเอาเงินให้ลุง โอ้โหนะครับขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับผมครับ นี่บูมกำลังจะมามอบเงินให้ลุงนะครับ ตอนนี้ลุง ก็กำลัง นี่พูดอะไรเนี่ยนะ <coughs> ตอนนี้ลุงกินแต่ เห็นลุงกินน้ำนะครับ ขอบพระคุณ FC ทุกท่านด้วยนะครับผม ครับ
นี่ก็มี FC ของน้องบูม
นี่ลุงแต่งตัวหล่อมากเลยครับผม
ฝากมาร่วมสร้างปู่
มอบเงินให้ลุงกับป้าสร้างปู่
ครับ
5,550
บอกเป็น 6,050 บาทวังแรง500
มีคุณนะครับมีเงิน
ครับ
มอบให้ลุงพลกับป้าแตนนะครับ สร้างปู่นะครับ
ครับ
คุณสุเพนแจ่มกระจ่างครับ500 บาท
ครับ
แม่นัทชาการนะครับ300 บาท แม่น้องอลิส 1,000 บาทนะครับ
ครับ
พี่สุจินจากเยอรมันนะครับ 1,750 บาท
ครับ
พี่ตุ๊กตา 2,000 บาทนะครับ คุณถาวรมิลาส500 บาทถ้าอ่านผิดขออภัยด้วยนะครับเป็นเงินนะครับ
ครับ 6,000
6,550 บาท
เป็น6,050 บาทครับลุงครับ
6,050
6,050
ครับผมครับผม
ไม่ถอนนะคะ
ครับผมไม่ต้องต่อนะครับลุงขอบคุณครับสาธุบุญกับ FC ทุกท่านนะครับ
ด้วย
นะครับ
กันด้วยทุกท่านนะครับที่ ร่วมสร้างปู่นะครับ
ครับ โอเคขอบคุณครับผมนะครับ
คุณได้รับแล้วนะครับ จากช่องบูมน้อยนะครับ
ครับยังไงก็ขอให้ลุงทานข้าวด้วยนะครับ
ครับ
ครับผมนะครับ เสร็จแล้วบูมน้อยมาเรียกแล้วมาหาลุงเรียบร้อยแล้วนะครับ